มนุษย์ทุกคนบนโลก ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงวัยไหนก็ตาม แล้วไม่ว่าคุณจะเรียนจบสูงแค่ไหนก็ตาม มันก็ไม่ต่างอะไรกับเด็กน้อยคนหนึ่งที่ไม่เคยรู้อะไรเลย ที่ไม่ประสีประสาอะไรเลย ที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย ทุกคนเหมือนเด็กน้อยอะที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะดำเนินชีวิตไปอย่างสเปะสปะดำเนินชีวิตไปอย่างตามใจตัวเองอะอันนั้นถูกต้องหรือเปล่ากูไม่รู้ อันนี้ถูกต้องหรือเปล่ากูก็ไม่รู้ เส้นทางนี้มันสมควรเดินหรือเปล่ากูก็ไม่รู้ การหลุดพ้นจากทุกข์เป็นยังไงกูก็ไม่รู้ การหลุดพ้นจากการเวียนว่ายในสังสารวัฏนี้ต้องทำยังไง กูก็ไม่รู้ ในทุกๆวัน มนุษย์ดำเนินชีวิตไปพร้อมกับหัวใจที่อยากให้มันเป็นไป อยากได้นู่น อยากได้นี่ อยากให้มันเป็นอย่างนั้น อยากให้มันเป็นอย่างนี้ ทุกอย่างต้องได้ดั่งใจ พอไม่ได้มาก็เอะอะโวยวาย เหมือนเด็กน้อยคนหนึ่งที่เอาแต่ใจ แล้วต้องบอกว่าในเวลานี้นะ อีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย ก็จะหมดปี 2025 กันแล้ว พรุ่งนี้เช้า เช้าวันใหม่ ก็เข้าสู่ปี 2026 กันแล้ว ตอนนี้นะ ต้องบอกว่า มันจะมีมนุษย์บนโลกเนี่ย เพียงจำนวนหนึ่งเท่านั้น ที่กำลังถือพาสปอร์ตอยู่ในมือ ตามเลขรหัสประจำตัวของตัวเอง ในพาสปอร์ตที่เขาถืออยู่เนี่ย มีรายละเอียดเยอะแยะมากมายที่เกี่ยวข้องกับตัวเขาอะอยู่ในนั้นแบบครบถ้วนสมบูรณ์ แล้วมนุษย์จำนวนเนี้ยกำลังออยู่หน้าด่าน มนุษย์เหล่านี้พร้อมพาสปอร์ตของเขานี่นะกำลังจะก้าวข้ามผ่านไปสู่แผ่นดินของพระศรีอารย์พร้อมกับประวัติและข้อมูลของเขานั่นแหละ ตามตัวเลขรหัสประจำตัวของเขานั่นแหละ ที่ถูกบันทึกข้อมูลเอาไว้อะมันก็จะมีคนกลุ่มเนี้ยได้ก้าวไป ก้าวสู่แผ่นดินของพระศรีอารย์แบบโอเคหน่อย โอเคกว่าคนอื่นๆอีกจำนวนมหาศาลน่ะที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร คืออย่างที่เราบอกไว้อะว่า ทุกชีวิตบนโลก ล้วนมีตัวเลขรหัสประจำตัว ของตัวเองที่ไม่ซ้ำกันเลย แล้วทุกตัวเลขรหัสประจำตัวเนี่ย มันจะถูกเก็บบันทึกข้อมูลเอาไว้ตลอดเวลา แล้วข้อมูลที่ถูกเก็บบันทึกเอาไว้เนี่ย มันก็จะเข้าไปอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ขนาดมหึมาของจักรวาล ไม่ว่าคุณจะคิดอะไรทำอะไรเจตนาอะไรหรือยังไงยังไงยังไง ทุกรายละเอียด ที่เป็นคุณ มันถูกเก็บข้อมูลตลอดเวลา แล้วไอ้ตรงนี้แหละ มันก็จะเป็น วิถีชีวิต ที่คุณจะต้องได้พบเจอนั่นแหละ แล้วก็ไอ้พวกนี้แหละ ที่มันทำให้คุณ อยู่ในสัดส่วนตรงไหน ของการกวาดต้อน ของการจัดระบบระเบียบ ตอนนี้จักรวาลกำลังจัดระบบระเบียบโลกใหม่ ส่วนที่ต้องโละทิ้งก็คือต้องโละทิ้ง ส่วนที่ต้องเก็บไว้ก็ต้องเก็บไว้ ส่วนไหนที่ต้องชดใช้ก็ต้องชดใช้ ส่วนไหนที่จะได้ก้าวข้ามผ่านก็จะได้ไปต่อ ส่วนไหนที่จะต้องไปยังไงมายังไง มันจะไปอยู่ในกลุ่มก้อนต่างๆที่ถูกจัดเป็นหมวดหมู่เอาไว้ เพราะฉะนั้นนะตอนนี้ หลายคนบนโลกไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่ามันคือเวลาของพระศรีอารย์แล้ว ทุกอย่างกำลังดำเนินไป พร้อมๆกับการเปลี่ยนถ่าย ทุกอย่างกำลังพุ่งทะยานไปข้างหน้า ไอ้ส่วนที่ล้างแผ่นดินก็ล้างไป ไอ้สิ่งที่กวาดต้อนก็กวาดต้อนไป ไอ้ส่วนไหนต่อส่วนไหนต่อมีอะไรมันก็ทำงานไปพร้อมๆกัน จริงๆรายละเอียดต่างๆเราพูดเอาไว้ในหลายคลิปที่ผ่านมา ว่าช่วงหลายปีก่อน มันมีการไปเช็คข้อมูล ทุกตัวเลขรหัสประจำตัว ของทุกชีวิต ว่าคุณเก็บสะสมอะไรไว้ในนั้นบ้าง ก็จะถูกเก็บข้อมูล แล้วก็เอาไปอยู่ในสัดส่วนต่างๆอย่างที่ว่า แล้วมันก็จะมีประตูแต่ละประตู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  แต่ละชีวิตที่สะสมอะไรมา ก็จะได้ไปอยู่ในประตูแต่ละประตู ซึ่งแต่ละประตูมันก็จะมีผลแตกต่างกันไป แล้วไอ้ตรงเนี้ย คนที่ถือพาสปอร์ตไอ้ที่ว่าตะกี้ ก็จะได้ก้าวข้ามไปสู่ยุคของพระศรีอารย์ที่ สมบูรณ์แบบ ช่วงเวลานี้นะมันคือช่วงเวลาของการเปลี่ยนถ่าย ทุกอย่างต้องเปลี่ยนใหม่ ยุคของพระศรีอารย์เป็นยุคที่ต้องสะอาดสะอ้าน พอจะก่อนที่เราจะไปสู่ความสะอาดสะอ้าน ก่อนที่มันจะสะอาดสะอ้าน หลังจากที่มันสกปรกมานาน เราก็ต้องทำความสะอาดมันก่อนถูกต้องไหม ถ้าคุณพิจารณาเรื่องราวมากมายที่มันเกิดบนโลกให้ดี คุณก็อาจจะเข้าใจในสิ่งที่เราพยายามบอกได้ง่ายขึ้น เช่น ทำไมภัยพิบัติทางธรรมชาติหลายปีมาเนี่ย มันถึงโหดร้ายมาก ก็อย่างที่บอกว่าเขากำลังล้างแผ่นดินกันอยู่ สัตว์โลกทั้งหลายที่เจอผลกระทบในรูปแบบต่างๆก็กำลังถูกชำระล้างสะสางในรูปแบบของตัวเองอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสงครามเศรษฐกิจการเงินการกินอยู่ปากท้องอื่นๆรวมถึงย้อนกลับไปเมื่อช่วงปีก่อน ช่วงของโควิด ผู้คนหายไปเยอะเลยใช่ไหม แล้วหลังจากนี้นะ เนี่ยพรุ่งนี้เช้าเข้าปี 2026 แล้ว เราก็ได้พูดไปแล้วนะ ว่า ทุกอย่างบนโลกกำลังจะหนักขึ้น หนักแบบโคตรหนักอะ หนักแบบที่มนุษย์คิดและคาดไม่ถึงว่าเฮ้ย มันจะขนาดนี้เลยเหรอวะ คือมันหนักมากอะ แล้วถ้าวันนี้นะ คุณยังใช้ชีวิตไปอย่างสเปะสปะไร้สาระไม่มีแก่นสาร ไร้สติเฟอะฟะฟุ่มเฟือย ไม่มีการวางแผนชีวิตล่วงหน้าเลย คุณเจ็บหนักแน่ และ ต่อให้คุณมีเงินถุงเงินถัง มีทรัพย์สินสมบัติมหาศาล ชีวิตทั้งชีวิตนี้ ใช้จนแบบหมดอายุไขคือเงินก็ยังไม่หมด อย่าเพิ่งมั่นอกมั่นใจนะว่า ไอ้สมบัติพัสถานที่คุณมีอยู่มันจะช่วยคุณได้ มันอาจไม่ช่วยอะไรเลยก็ได้นะ หรือบางทีไอ้สิ่งที่คุณมีอยู่ มันอาจจะหายไปในพริบตาก็ได้ ทุกอย่างบนโลกกำลังดำเนินไป ทุกอย่างกำลังพุ่งทะยานไปข้างหน้า ไอ้ส่วนที่โละก็ต้องโละ ไอ้ส่วนที่ต้องทำความสะอาดก็ต้องทำความสะอาด ไอ้ส่วนที่ต้องล้างแผ่นดินก็ต้องล้างแผ่นดิน ไอ้ส่วนที่ต้องชดใช้อะไรต่างๆนานาก็ต้องว่ากันไป วันนี้เวลานี้หากคุณยังรู้สึกว่าชีวิตกูยังโอเคดี ไม่มีเรื่องทุกข์ร้อนอะไร แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่า แม้เพียงอีกเสี้ยววินาทีข้างหน้าเนี่ย คุณอาจจะไม่เหลืออะไรเลยก็ได้นะ แล้วก็อาจจะไม่เหลือแม้ลมหายใจที่กำลังคิดว่ามีอยู่จริงนั่นก็ได้นะ ไม่มีใครรู้ชะตาชีวิตของตัวเองล่วงหน้าหรอก ต่อให้ หมอดูแม่นขนาดไหนก็เหอะ ช่วงเวลานี้ไม่ใช่ช่วงเวลาปกติเหมือนอย่างที่เคยผ่านมา มันคือช่วงเวลาพิเศษใส่ไข่ เขากำลังล้างแผ่นดินกันอยู่นะจ๊ะที่รักทั้งหลาย จักรวาลกำลังจัดระบบระเบียบโลกใหม่อยู่ แผ่นดินของพระศรีอารย์กำลังขับเคลื่อนไปข้างหน้า มีมนุษย์จำนวนหนึ่งเท่านั้น ที่ได้ก้าวไปสู่แผ่นดินของพระศรีอารย์แบบสมบูรณ์อะ แต่อื่นๆอื่นๆอื่นๆอะ เหนื่อยหน่อย เหนื่อยหนักหน่อย มนุษย์ยึดมั่นถือมั่นในทุกสิ่งทุกอย่างมากเกินไป ยึดติดทุกอย่าง แต่ไม่รู้ตัวเองว่ากำลังยึดติด แม้สิ่งนั้นคุณได้คิดพิจารณาอย่างดีที่สุดแล้วว่า นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็ตาม แต่หากเมื่อใดที่คุณหลงไปยึดติดมันไว้ ก็ล้วนทุกข์ทั้งนั้น และสิ่งนั้นแม้คุณได้คิดพิจารณาอย่างดีที่สุดแล้วว่า นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็ตาม แต่หากตราบใดที่คุณหลงไปยึดมั่นถือมั่นไว้ นั่นน่ะมันคือบ่วงแห่งพันธนาการชั้นยอดเลย ที่กำลังตรึงคุณไว้ ให้หลุดจากบ่วงพันธนาการแห่งทุกข์ไม่ได้ ให้หลุดพ้นจากสังสารวัฏนี้ไม่ได้ ไม่ว่าอะไรก็ตามบนโลกเนี่ย ไม่ว่ามันจะดีคาดขนาดไหนก็ตาม อย่าไปหลงยึดติดมันไว้ล่ะ มองมันให้ออกอะว่า นั่นน่ะมันก็คือหนึ่งสิ่งสมมุตินั่นแหละ ไม่มีอะไรเลยที่มันมีอยู่จริง เราทั้งหลายก็คือสิ่งสมมุติสิ่งหนึ่งนั่นแหละ แม้กายนี้แม้ลมหายใจที่กำลังคิดว่ามีอยู่จริงนี้มันก็ยังไม่ได้มีอยู่จริง ทุกอย่างสมมุติหมด เพศหญิงเพศชาย ไม่ว่าจะเพศไหนๆก็สมมุติหมด ไม่ว่าจะพระศรีอารย์จะมาเวลาไหนหรืออะไรก็ตาม ทุกอย่างสมมุติหมด พระศรีอารย์จะเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นนักบวชหรือเปล่า สมมุติหมด แม้แต่ชื่อว่าพระศรีอารย์ มหาศาสดาโลก ก็ยังสมมุติเลย มองความจริงที่มันอยู่บนโลกสมมุติเนี่ยให้ออก อย่ามัวแต่ยึดมั่นถือมั่นกับความสมมุตินั้น ว่าคือความจริง เพราะคุณจะดิ้นไม่หลุด แล้วก็ทุกข์ซ้ำๆอยู่ในวงจรของการเกิดดับเนี่ย ไม่จบไม่สิ้น มันไม่สนุกหรอก ปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงทุกอย่างหนักหมด ถ้าวันนี้คุณยังไม่ตั้งสติ แล้วไม่วางแผนอะไรเลย แถมบุญก็น้อยน้อย อันเนี้ยคุณเหนื่อยละ เหนื่อยหนักแน่ ก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะ ที่เหลือก็อยู่ที่ตัวคุณเองอะว่าจะ พยายามทำความเข้าใจในสิ่งที่เราพยายามบอก ได้มากน้อยแค่ไหน จะเชื่อก็ได้หรือจะไม่เชื่อก็ได้ ก็แล้วแต่ คงบังคับขู่เข็นอะไรไม่ได้ แต่ก็อยากให้เปิดโลกเปิดกว้างเบิ่งตามองดู ดูโลกกว้างให้มากขึ้นอะ แล้วก็อะไรที่มันแบกไว้บนบ่าจนหนัก หัดวางมันลงบ้าง ไอ้ตัวกูของกูไอ้นั่นก็กูไอ้นี่ก็กู ทิฏฐิอคติ อีโก้ทั้งหลาย ความยึดติดทั้งหลาย วางมันลงมั่ง มันจะได้เบา เวลามันเบาขึ้นแล้วอ่ะ มันอาจจะทำให้คุณมีสติได้มองเห็นอะไรได้ดีขึ้นอ่ะ ก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะที่เหลือก็อยู่ที่ตัวคุณเองว่าจะทำยังไงกับชีวิตของตัวคุณเองดี